งานกันมาต่อเนื่องเขามีการ ตอนนี้หลายคน จับตาไปที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรครับหลังจากที่เรารายงานกันมาต่อเนื่องเขามีการระบายน้ำตรงคันดินที่อยู่บนสันเขื่อนนะนะ
สรุปเป็นความจงใจตั้งใจอยู่ในแผนการระบายน้ำอยู่แล้ว
กรมชลเขาบอกแบบนั้นตั้งใจที่จะปล่อยให้น้ำออกมาตรงนั้นแต่หลังจากที่เริ่มระบายน้ำณจุดนั้นท่านผู้ชมตอนนี้ผ่านไปวันสองวันเนี่ยแผลมันเวอะจุดที่ระบายน้ำตรงคันดินชั่วคราว
มันเปิดกว้างขึ้น
มันเปิดกว้างและน้ำมันทะลักออกไปเยอะขึ้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปสำรวจความเสียหายกันหน่อยนะฮะ นี่ท่านผู้ชมดูภาพนี้ครับนี่เป็นภาพมุมสูงนะจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันเอ่อแทบจะทะลักคันดินทั้งหมดออกมาคือแทบจะกั้นหรือว่าชะลอความแรงความเร็วของน้ำไม่ได้นะครับแต่ถือว่าโชคยังดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำที่เข้ามาเติมมีน้อยละเขาบอกว่าน้ำมาเติมน้อยนะครับแต่ว่าการระบายน้ำนั้นยังควบคุมไม่ได้น้ำมันก็ทะลักเอ่อล้นไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนแบบนี้นะครับซึ่งพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
ค่ะ
อยู่ที่ตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาที่โคราชครับตอนนี้เนี่ย คันดินที่เขาเสริมขึ้นมาใช้ชั่วคราวเนี่ยมันทรุดเพิ่ม จากเดิมเนี่ยเขาเจาะไว้ประมาณสิบเมตรตอนนี้เนี่ยมันพังพังของมันไปเองขยายเป็นประมาณสามสิบเมตรครับซึ่งคันดินทั้งหมดเนี่ยยาวประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับทำให้ตอนนี้น้ำไหลออกจากอ่างเก็บน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนโดยเฉพาะในตำบลบัลลังก์ครับซึ่งเป็นพื้นที่แรกรับน้ำลำเชียงไกรนะครับล่าสุดมีแนวโน้มว่าลดระดับน้ำลงแล้ว ก็น้ำลดลงประมาณสามสิบเซนติเมตรครับน้ำไหลเข้าอ่างก็ไม่ค่อยมากน้ำไหลออกเนี่ยยังคุมไม่ได้ที่สำคัญตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งเพิ่มจุดระบายน้ำนะครับเพราะถ้าค่อยๆปล่อยไปมันยังดีแม้ว่ามันจะท่วมแต่มันไม่เร็วและไม่แรงเกินไปแต่ถ้าไม่เพิ่มการระบายน้ำเลยเกิดมาพรวดเดียวเนี่ยชาวบ้านจะรับมือไม่ทันนะครับ
ค่ะ ส่วนราชการตอนนี้ทั้งฝ่ายปกครองของอำเภอโนนไทยตำรวจทหารชลประทานนครราชสีมาลงพื้นที่สำรวจจุดที่มีการก่อสร้างประตูระบายน้ำเนี่ยนะคะที่มีการเปิดคันดินระบายน้ำออกจากตัวอ่างเอาไว้ซึ่งไปพบว่าช่องระบายน้ำถูกน้ำกัดเซาะเพิ่มมากขึ้นจนตอนนี้ช่องกว้างประมาณสามสิบเมตรแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณเจษฎาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมันเปิดกว้างสักประมาณสิบเมตรอันนี้ตั้งใจ
อ่า ครับ
ทีนี้วันที่เราติดตามกันอยู่ข่าววันแรกที่มีข่าวลือว่าแตกไม่แตกเนี่ยนะคะมันกว้างไปแล้วเนี่ยแผลมันเปิดอยู่ที่ประมาณสิบห้าเมตร
อ่า อืม
ตอนนี้มันสามสิบเมตรเนี่ยเท่าตัว
ครับ
ด้านนายกเทศมนตรีตำบลบัลลังก์บอกว่าตอนนี้มวลน้ำไหลหลากเข้าท่วมตำบลบัลลังก์ซึ่งทางท้องถิ่นก็เตรียมแผนเผชิญเหตุเอาไว้แล้วก็ประกาศแจ้งเตือนให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำยกของขึ้นที่สูงนะคะถ้าหากว่าน้ำเริ่มไหลท่วมก็ให้ประชาชนอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยทันทีดูจากภาพมุมสูงน้ำไปแล้วค่ะคุณเจษฎา
อืม
ทั้งบ้านแล้วก็เข้าใจว่าที่ท่วมกันอยู่นี้เป็นสวนเป็นถนน บางส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำแล้วในเวลานี้ฟังเสียงนายกเทศมนตรีตำบลบัลลังก์ค่ะ
ขณะนี้สถานการณ์น้ำในพื้นที่ของตำบลบัลลังก์ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะครับก็อยู่ในขั้นที่ ยากลำบากนะครับก็คือในเรื่องของกระแสน้ำที่ออกจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรซึ่งมีมวลน้ำเป็นจำนวนมากนะครับที่ไหลลงสู่พื้นล่างซึ่งตำบลแรกเลยก็คือตำบลบัลลังก์นะครับของอำเภอโนนไทยของเราซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับจากมวลน้ำที่ไหลลงสู่พื้นล่างนะครับ ก็แต่อย่างไรก็ตามนะครับในห่วงที่ผ่านมาในส่วนของทั้งผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอโนนไทยแล้วก็ ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้ เตรียมแผนเผชิญเหตุนะครับเราก็ได้จัดการประชุม กำนันผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ยค่ะสถานการณ์ในข้างในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรน้ำมาจากไหน
อืม
ที่ท่านนายกเทศมนตรีบอกน้ำมาเยอะขนาดนั้นนะคะอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างรับน้ำมาจากจังหวัดลพบุรี
อืม
ลพบุรีก็ท่วมหนักอยู่แล้วนะคะลำเชียงไกรตอนบนแล้วก็ห้วยสามบาทอำเภอด่านขุนทดค่ะมวลน้ำที่ไหลมาจากทางตอนบนอัตราการไหลอยู่ที่สามร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากที่รับน้ำได้ สามสิบถึงสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เป็นร้อยเท่าเลยอะฮะ
ทำให้น้ำหลากเข้าท่วมทุ่งแล้วก็ท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะคะทีนี้มวลน้ำเหล่านี้จะไปไหนต่อเดี๋ยวจะไปยังแม่น้ำมูลที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งขณะนี้ศักยภาพของเขื่อนพิมายค่อนข้างจะมีจำกัดเพราะว่ามีฝนตกลงมาเหนือเขื่อนแล้วก็มีอีกหลายปัจจัยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการระบายน้ำของเขื่อนทางตอนบนทั้งเขื่อนมูลบนเขื่อนลำแชะแล้วก็เขื่อนลำพระเพลิงที่ระบายน้ำลงสู่แม่น้ำมูลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ นี่ฮะภาพขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาทำความเข้าใจกันหน่อยสำหรับอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล อ่างลำเชียงไกลเนี่ยเป็นเขื่อนดินนะครับใช้การระบายน้ำผ่านสปิลเวย์แบบน้ำล้นสันเขื่อนเดิมเป็นแบบนี้นะมีการปรับโครงสร้างเพิ่มเติมครับโดยการเพิ่มเป็นช่องระบายน้ำแบบเปิดปิดเส้นสีเหลืองๆเห็นไหมฮะเขากำลังสร้างกันอยู่แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จคันดินเดิมก็คือเส้นสีแดงเป็นแนวเดิมปกติก็ปล่อยให้น้ำล้นตามแนวเดิมที่เป็นสีแดงพอเขาสร้างช่องทางระบายน้ำใหม่ตรงเส้นสีเหลืองๆก็เลยทำเป็นคันดินชั่วคราวเป็นรูปตัวยูเห็นไหมฮะหรือหลายคนจะบอกว่าเป็นรูปครึ่งวงกลมก็ได้จะเรียกว่าเป็นบ่อพักก็ได้เหมือนกันนะฮะพอสร้างขึ้นมาชั่วคราวแบบนี้ความแข็งแรงมันไม่มี
ค่ะ ค่ะ
บดอัดได้ไม่ดีนักนะครับเวลาน้ำมาเยอะๆแบบนี้และยิ่งปีนี้น้ำมามาก
ค่ะ
มันก็เลยทำให้คันดินชั่วคราวที่เขาบอกว่าตั้งใจจะเจาะสักสิบเมตรเนี่ยตอนนี้มันเกินไปละมันสามสิบเมตรนะฮะก็เกือบๆจะทั้งแนวแล้วล่ะทั้งแนวเนี่ยเขาบอกว่าสร้างเป็นแนวประมาณสามกิโลนะครับข้อสังเกตก็คือถ้ามองตามด้านวิศวกรรมเขาบอกปกติเวลาจะมีการ modify เขื่อน สร้าง option เสริมเนี่ยเดิมทีมเป็นคันดินใช่ไหมเขากำลังจะเพิ่มเป็นแนวระบายน้ำแบบบานเปิดปิดมันจะต้องมีช่องทางให้น้ำเนี่ยระบายออกครับแต่ข้อสังเกตที่นักวิชาการเขาตั้งข้อสังเกตสำหรับอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรก็คือ
ค่ะ
ไม่ได้สร้างทางน้ำสำหรับการระบายน้ำเพิ่มเติมเอาไว้ดังนั้นเวลาฝนตกหนักมามันก็จะมาทางเดิมแบบนี้ไง
ค่ะ
แล้วก็ทะลักออกจุดเดิมนะครับแต่ไม่ใช่โทษเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็หวังดีครับเพราะที่เขาเปลี่ยนจากแนวคันดินเดิมมาเป็นบานระบายน้ำก็หวังที่จะคุมปริมาณน้ำให้ได้แปลว่าถ้าน้ำมาเยอะจะได้ค่อยๆปล่อยไงที่ผ่านมาปล่อยให้มันล้นตรงสปิลเวย์ชาวบ้านเดือดร้อนแต่เผอิญว่ามันเสร็จไม่ทัน
ค่ะ
ไปดูปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้บ้างครับปีนี้เนี่ยน่าสนใจท่านผู้ชมก็คือปริมาณน้ำที่เข้ามา มันเยอะกว่าปีที่แล้วเนี่ย มากครับปีที่แล้วหนึ่งปีหนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกสามน้ำเข้าเขื่อนทั้งปีน้ำเข้าอ่างเก็บน้ำทั้งปีอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
แต่มาดูของปีนี้ท่านผู้ชมแค่เดือนเดียวหนึ่งกันยายนถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนปีหกสี่น้ำเข้ามาแล้วหนึ่งร้อยสิบสองล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนเนี่ยมันต่างกันมากนะ
ค่ะคือปีนี้เนี่ยน้ำเข้ามาเดือนเดียวเนี่ยมวลน้ำปริมาณน้ำมันเท่ากับของปีที่แล้วทั้งปีเลย
ใช่มันทะลักมาทีเดียวครับจึงไม่แปลกว่าทำไมน้ำมันจะทะลักเขื่อนนะฮะถูกระบายผ่านสปิลเวย์แล้วสปิลเวย์ที่เขากำลังทำอยู่แบบบานเปิดปิดอ่ะ
ค่ะ
มันก็ยังไม่เสร็จครับดังนั้นคันดินชั่วคราวที่กั้นเอาไว้ก็รับน้ำไม่ได้อันนี้เรามาทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะมองไปยังอนาคตซึ่งอนาคตต่อให้บานเปิดปิดเสร็จเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าน้ำจะไม่ท่วมนะถ้าเกิดว่าน้ำยังมาเยอะขนาดนี้ดังนั้นเรื่องของข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญครับ
ค่ะ
ข้อมูลที่เราเก็บเก็บมาน้ำที่อยู่เหนือเขื่อนเหนืออ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลประเมินกันแล้ว มีการประเมินเบื้องต้นว่าฝนตกไม่เยอะแต่วันนี้ต้องมาถามแล้วล่ะว่าทำไมสำรวจได้แบบนั้นเพราะพอน้ำมาจริงๆแล้วน้ำมันเยอะกว่าข้อมูลที่เรามีดังนั้นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของวิศวกรรมมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เราพอจะปรับเปลี่ยนกันได้แต่เรื่องของการเก็บข้อมูลน้ำอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันอย่างที่คุณบอกใครจะไปคิดว่าน้ำมันเติมมาจากข้างบนเยอะจากลพบุรีเนี่ยไหลมาลำเชียงไกลตอนบน
ค่ะ
น้ำเข้ามาเยอะขนาดนั้นแล้วฝนก็ตกในพื้นที่ซ้ำเข้าไปอีกนี่จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วมเยอะขนาดนี้แล้วก็อ่างเก็บน้ำไม่สามารถที่จะชะลอความเร็วความแรงของน้ำไว้ได้
ค่ะจริงๆอยากจะเก็บน้ำเอาไว้ละค่ะเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการน้ำถ้าเรามีน้ำเยอะแล้วค่อยๆปล่อยค่อยๆระบายยังเก็บเอาไว้บ้างเราจะได้มีน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าด้วยกลไกต่างๆมันทำให้ไม่สามารถที่จะชะลอน้ำหรือเก็บน้ำเอาไว้ได้นะคะนี่คือมวลน้ำจากฝนที่ตกมารอบเดียวจากร่องมรสุมพาดผ่านแล้วก็พายุเพียงลูกเดียว
อืม
ที่พัดเข้ามานะคะเพียงลูกเดียวยังไม่เหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมาที่มาติดๆกันหลายๆลูก
ครับ